พอดีวันนั้นดูคลิปดูคลิปที่เราคุยเรื่องการเงินก็เลยเอ้ย
อ่า
ที่จุดเริ่มต้นของการที่เราจะลงทุนได้
ซีรีส์หนึ่ง
ก่อนที่จะเราเริ่มลงทุนได้ต้องมีอะไรก่อน ต้องมีเงินเก็บก่อน
มีเออมีเงินเก็บก่อน
วิธีวิธีการเก็บเงินของแต่ละคนเนี่ยเก็บกันยังไง เก็บเงิน
ถ้าถามคุณปอเนี่ยวิธีการเก็บเงินของคุณคือไงนะ
คือไม่ควรเก็บไว้กับเพื่อน อย่าไปเชื่อใจเพื่อนมาก
ไม่ที่คุณวิ่งมาตอนเช้าๆอ่ะ
คุณมันจะหาย
ก็คือความสามารถพิเศษของคุณปอนี่ก็คือว่าวิ่งมาเช้าๆเนี่ยเขาจะเก็บเงินตามถนนได้
วันนี้ไม่เจอ
ใช่
เอาเจอเดี๋ยวไม่ได้เก็บนะ
เออ
ถ้าจดถ้าจดเนี่ย
อาร์ตแม่งยิง
น่าจะเป็นแสนแล้วนะที่
อ่าผมว่าน่าจะได้หลายตังค์อ่ะ
ทุย กูไม่ทำงานแล้วแหละ
อ๋อ เวลานักนักการเงินเขาแนะนำอ่ะ
เอากล้องหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้
การเก็บเชิงระบบเลยอ่ะ คือได้เงินมาต้องเก็บก่อน
อ่า อ่า ก็คือแบบกันส่วนหนึ่งเลย
การส่วนหนึ่งเลยเก็บ เก็บเงินก้อนเนี้ย เดี๋ยวเก็บแล้วคุณจะเอาไปฝาก เอาไปฝาก เอาไปลงทุนหรือเอาอะไรก็ว่ากัน
อ่า
อืม
อ่า
แต่ว่าได้เงินมาต้องเก็บก่อนใช้
ส่วนมากเมียเก็บหมดครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งใช้เมียเก็บ
มั่นคง ไม่ได้ใช้มันด้วยสิ
มันขอเก็บเอง
อันนี้ลงได้ใช่ไหม
เอาให้
อันนี้ตัดให้ตัดให้บ้าง
อ่าแล้วจริงๆควรจะเก็บเป็นระบบไหมหรือว่า
อ่า
จริงจริงๆอ่ะ
ไม่ควร
เราควรจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมหรือยังไง
การการเก็บเป็นระบบแบบถูกต้องเลย ถ้าเราเออถ้าเราทำได้เนี่ยก็ก็ดีอยู่แล้ว อืมแบ่งสมมติเก็บสิบเปอร์เซ็นเงินได้ได้เงินเดือนมาหมื่นหนึ่งเก็บพันหนึ่ง
อ่า
อ่า
เก็บสองพันก็ว่าไป ถ้าเราเงินเดือนเยอะหน่อยเราก็เก็บได้มากกว่าสิบเปอร์เซ็นใช่ไหม
อ่า
เงินเดือนน้อยเขาเก็บสิบเปอร์เซ็นเขาอาจจะไม่พอใช้จ่ายก็ได้อะไรเงี้ยคือเราอาจจะต้องประเมินก่อนว่าเดือนเดือนหนึ่งเราใช้เท่าไหร่ที่เราเก็บเนี่ยเราพอกินใช่ไหมอย่าให้มันอย่าให้มันเดือดร้อนขนาดแบบไม่พอกินไงเออแต่ว่ามันก็อาจจะมีพวกกิมมิค
อ่า อ่า จิมมี่คือ
วิธีการเก็บแบบว่าให้มันสนุกขึ้นอ่ะเป็น
อ่าก็คือแบบว่าเป็นแรงจูงใจ
gamification หรือเป็นแบบ เออ ใช่สร้างแรงจูงใจ
อืม
อ่า ยังไงครับ
อย่าให้อย่าให้เมียหาเจอ
อย่างเช่นเออที่ผมที่แบงค์ต้องห้ามไว้เขาอย่างไรเทคนิคเทคนิคแบงค์ต้องห้ามเออเก็บแบงค์ห้าสิบ
ยังไง อ๋อเก็บแบงค์ห้าสิบเก็บแบงค์ห้าสิบ อืม
อย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจทำให้แบบ เออ เราเก็บเงินได้ได้เยอะขึ้น เออเก็บแบงค์ห้าสิบ
อ่า
แฟนแฟนผมเก็บอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ไหมอ่า
แต่เขาจะไม่เก็บเงินเขานะเวลาผมมีแบงค์นะ
จะเก็บเงินคน
เขาจะดู ใบนี้เลขสวย ขอนะ ไปละ
อ่า
อ่าเรียบร้อยนะ
อะไรเงี้ย ไปละเราไม่ใช่เงินเขานะ
มีเก็บแบบนี้นะ
เขาเรียกโจรมาฮะในทางการ
ไอ้นี้อันนี้อันนี้ชอบเก็บแบงค์สวย
ศาลละ
ผมเก็บแบงค์สวยหมายถึงว่าถ้าผมได้เงินทอนมาที่แบบแบงค์ใหม่ๆเลยเงี้ยเฮ้ยผมเก็บนะ
อ่า เออ ผมผมเล่ามุมมองนิดนึง ถอยย้อนกลับไปอีกก่อนที่เหมือนจะเก็บเงินอ่ะ ความรู้ที่เราต้องเรียนอย่างหนึ่งเลยใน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 ชีวิตเนี้ยคือความรู้เรื่องการเงิน จริงๆผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย ผมเป็น engineer แบบตรงๆเลยใช่ไหม
อืม
ผมมีความเชื่อเสมอว่า ผมต้องพัฒนาความรู้ของผม แล้วก็ทำไงก็ตามให้ผมเก่งกว่าคนอื่นอ่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะมันจะทำให้ผมอ่ะมีเงินเดือนประสบความสำเร็จเงินเดือนสูงหรืออะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ผมไม่เคยเก็บเงินเลย
อ่า
ผมไม่เคยเล่นหุ้นไม่เคยอะไรเลย
ไปเก็บศัตรูแทน
อืม
อะไรเงี้ย ซึ่งตอนหลังมีเพื่อนมา trigger ให้ผมทำอย่างนั้น แล้วผมรู้สึกดีมากที่เพื่อนมา trigger ให้ผมทำงาน แล้วผมก็ทำอย่างนั้นก็คือ
ก็คือโน้ต
ไม่ใช่ผมอะ
เป็น
มันมันสอนผมนะ
เพื่อนเพื่อนผมเป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นคนทำ IPO พวก REIT อธิบายผมตั้งแต่แรกๆเลยว่าเฮ้ยคุณควรจะเก็บเงินบ้างนะ ในการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือหลักๆเลยที่ผมอยากจะ point point out ก็คือว่า ความรู้เรื่องการเงินมันเป็นความรู้ที่ที่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
อืมอืม
อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยในการที่มันมีวิธีการลงทุนแบบใหม่อะไรเงี้ย แต่โดยหลักรวมๆเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะเหมือนเดิม ถ้าเราเรียนรู้อะไรไปแล้วเนี่ย มันยังใช้ได้เป็นระยะเวลานานๆ เป็นความรู้การเงินแบบ general อะไรเงี้ย แต่ความรู้อย่างเฉพาะทางอย่างเงี้ยอ่ะสมมติผมเป็นวิศวะอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้เรื่อง optic อะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
มันเป็นความรู้ที่เฉพาะทางมาก
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งมันเปลี่ยน ชีวิตเราก็อาจจะเปลี่ยนจากรุ่งเป็นเป็นดับได้เลยนะ ถึงแม้เราจะเฉพาะทางนั้นนั้น
ตกเทคโนโลยี อ่า
อ่า แต่ความรู้เรื่องการเงินมันเป็นความรู้เรื่องเรื่องการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งอะเป็นความรู้เรื่องมุมกว้างอะไรอะ
อืม
ซึ่งพอเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย มันสามารถ apply ได้ตลอดชีวิตเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนมาก
อืมอืม
อืม
ถึงคุณจะเฉพาะทางอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณควรจะมีความรู้เรื่องการเงินติดตัวไว้ แล้วมันสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตครับ
เทคนิคอันที่สอง
เทคนิคที่สองชอบเท่าไหร่หักบางส่วนอ่ะ มามาฝาก สมมติเราไปเราซื้อ อ่ะเราเราเราชอบนาฬิกาใช่ไหมเราซื้อนาฬิกา
อ่าสองแสน
เราสองแสนก็เยอะไปเอาหลักหมื่นก็พอสมมติ
แล้วเจ้าอะไรมาหักล่ะ
เอาสมมติซื้อสองหมื่น
อ่า
เราควรจะหาเงินมาเก็บอีกสักสองพันอะไรเงี้ยสิบเปอร์เซ็นของของ
อ่
เป็นการ
ยอดยอดที่
า
ทำโทษตัวเองในความอยาก
เราซื้อ อะไรประมาณนั้น เออ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่แบบ เออ มันอาจจะช่วยช่วยลดกิเลสเราได้บ้าง
อ่า
แล้วก็ ถ้าเรามีกิเลสเราเราก็เออต้องเอามาฝากด้วยอ่ะ
อ๋อก็คือว่าแบบทุกครั้งที่เราคิดว่าเราจะซื้อของเนี่ยแล้วเราคิดว่าเราจะต้องเก็บเงินอีกเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องซื้อเลย
อืม ก็เป็นไปได้เออก็เป็นไปได้
เพราะเราไม่อยาก
เราก็อาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้เลย
ใช่
ว้ายโอเค
พอพูดถึงอันนี้มันเป็นเทคนิคที่สามนะอันเนี้ยผมได้มาจากรุ่นน้องที่รู้จักกัน
ครับ
คือเขาอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ของที่แบบอาจจะฟุ่มเฟือยหน่อยหรือ หรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาเขามีกฎของเขาว่าเขาต้องเก็บเงินให้ได้สองเท่า ซึ่งแม่งดูว่ายากเหมือนกันนะ
เก็บเงินให้ได้สองเท่าของที่จะใช้
สองเท่าของมูลค่าที่จะใช้ก่อนค่อยไปซื้อ
อ่าเพื่อเพื่อที่จะได้เก็บครึ่งหนึ่งแล้วก็ซื้อครึ่งหนึ่ง
เออ ซึ่งแบบ aggressive มาก
ซึ่งพอถึงเวลาได้ซื้อไหม
ได้ได้ได้ก็ได้ซื้อได้ได้ใช้
อ๋อ
ตอนนี้บวชชีแล้วเนี่ย
แต่ว่า
จริงๆแล้วเราเริ่มพวกเนี้ยช้าไปหน่อยว่ะ
เออ
เรามาเริ่มตอนเราสามสิบกว่าแล้วไงเออเราก็เลยแบบโอ้โหเสียดายเวลาที่ใช้เงินอย่างไม่คิดอะไรอ่ะ
อืม
แทนที่จะมีตังค์เก็บ
คุณปอนี่เมื่อก่อนก็ซื้อนาฬิกาอาทิตย์ละเรือนนะฮะ
ไม่งั้น ใช่ที่ละเรือน้
โอ
Patek Philippe
ไม่ใช่นาฬิการ้อยยี่
ในกาปลอม
ถ้าเด็กๆทำตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ
ใช่
สบาย
จริง ๆมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะเทคนิคที่สี่บางคนเขาแบบ
ตอนนี้ยาวมาก อ่ะ อ่
หนึ่งสองสามเนี่ยยากสำหรับเขาไง
สวัสดีนะ
วิธีที่สี่คือต้องหาหาอะไรที่มัน force เราอะเช่น เอาตัวเอาตัวเองไปเป็นภาระอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น
เนี่ย
เลี้ยงเด็ก
ซื้อคอนสมมติว่าอะซื้อคอนโดเพื่อลงทุนนะอะซื้อคอนโดลงทุน
อ่า
อันนี้บังคับแล้วคุณเองคุณต้องผ่อนอะคุณอาจจะเป็นคนเก็บเงินไม่เก่ง
ลงทุนให้เด็กอยู่แหละ
แต่คุณไม่ต้องจ่ายค่าคอนโดอะคุณต้องผ่อนธนาคารอะอะอันนี้
ให้เด็กผ่อนด้วย
คุณก็ได้ asset คุณกลับมาใช่ไหม
ผ่อนให้เด็กไม่ได้ให้เด็กผ่อน
หรือซื้อประซื้อประกันชีวิตก็ได้อะซื้อประกันเงี้ย อันนี้ก็บังคับเหมือนกัน
อืม ถ้าคุณกำลังหาประกันอยู่ก็ติดต่อได้ที่
ใช่ ติดต่อผมได้ผม
ถ้าอยากได้คนช่วยฟอส
เอาจริงๆมีทุก product ใช่ไหม
งั้นสรุปหน่อยครับ
สี่เทคนิค
สี่เทคนิคหนึ่งคือ
สี่เทคนิค ได้เงินเดือนมาเนี่ย คุณหักไปเลย
กันเลยหนึ่ง
สิบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นก็ว่าไป
จัดไป
แล้วก็อีกสี่เทคนิคที่แบบช่วยให้มันมีแรงกระตุ้นในการเก็บมากขึ้นเช่นแบงค์ต้องแบงค์ต้องห้ามอ่าเช่นแบบแบงค์ห้าสิบอย่างเงี้ยไม่ใช้เอามาเก็บ
อ่า อ่า
มีเรื่องเวลาซื้อของช็อปช้อปปิ้งแล้ว
อ่
เออ
อ่า
า
punishment
ช็อปหนึ่งพันเก็บหนึ่งร้อยสมมตินะช็อปหนึ่งหมื่นเก็บหนึ่งพันอะไรเงี้ย
อ่า เหมือนการทำโทษตัวเอง
ทำโทษตัวเองนิดหน่อย แล้วก็สามก็คือ อันนี้อาจจะแบบ aggressive ไปหน่อย
เก็บสองเท่า
อยากได้อะไรให้มันเก็บสองเท่า
อ่า
เออ
จัดไป
อันอันสุดท้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าคือหาอะไรมา force คือ
อ่า ก็คือหาภาระนั่นแหละ
ไปสร้างพูดง่ายเราไปสร้างภาระนั่นแหละ
เป็นหนี้
อ่า
ซื้อคอนโดเพื่อลงทุนสมมติเออไปทำประกันชีวิตก็ได้มันต้องมาคับจ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เชิงบวก
ครับนั่นก็คือเทคนิคการเก็บเงินเบื้องต้นนะฮะ
ซีรีส์หนึ่ง
ซีรีส์หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเรื่อยๆว่า เอ๊ะ แล้วเก็บแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะมาคุยกันต่อครับผม ขอบคุณครับ
เล่